ละครสั้นเรื่อง เป็นชาวสวนเก็บผักผลไม้หนึ่งวัน จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลย นี่พี่แต่งตัวอะไรเนี่ย เอ้า ฉันก็แต่งตัวที่ฉันจะไปเก็บผักผลไม้ไง แต่มันไม่ได้แต่งตัวแบบนี้นะพี่ มันบ้าไปแล้ว โอ๊ย พี่ตามหนูมาเถอะ เอาตามมาสิ เออเออเคเค แต่งตัวบ้าโบ นี่นี่นี่อย่าว่าฉันนะ ฉันไม่มีอะไรจะแต่งตัวฉันก็เลยแต่งตัวแบบนี้ วันนี้เรามีงานที่จะต้องทำนะพี่ งานอะไรอะ ก็งานที่เจ๊เขาสั่งอะเราไม่ค่อยมีอะไรทำแล้วก็อยากจะช่วยพ่อแม่หาเงิน ก็เลย เก็บผักผลไม้ไง แล้วแกจะอุ้มฉันไปไหนเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวก็รู้นะ ขึ้นมา ว้ายอะไรเนี่ย ตาเห็น แกกอดฉันทำไมล่ะ ไม่ได้กอด ไป เดี๋ยวเราอ่ะ จะไป ที่สวนกัน โอเคเค เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องดูรถก่อน ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าแกขี่จักรยานเป็นด้วย ก็แง่ละสิ แล้วแกจะพาฉันไปไหนเนี่ย ก็บอกว่าพาไปสวนไง สวนอะไรอะทำไมมันไกลจัง ไกลก็ช่างมันดี แล้วก็ต้องทำงานหาเงินให้พ่อแม่ไม่ใช่เหรอ แต่เรายังเด็กอยู่นะ เด็กก็ช่างเถอะ อุ้ย ฉันขี้เกียจทำอ่ะ อย่างไงก็ต้องทำ ถ้าขี้เกียจทำนู่นนู่น ไป ไปเลี้ยงควายเถอะ เอานี่แกด่าฉันเหรอ ไม่ได้ด่า แล้วไป ถ้าด่านะเจอดีแน่ เจอเจอไปสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร พาฉันขึ้นภูเขาทำไมเนี่ย โอ้ยยังไม่รู้อีกเนาะ รู้อะไรอะ เดี๋ยวก็รู้น่ะ เงียบๆไปก่อนเถอะ อะไรของน้องเนี่ย อะไรล่ะ อยากเดิน เอาก็เดินสิ แม่ อะไรของพี่เนี่ย แล้วอะไรของเธอล่ะ แล้วอะไรของพี่ล่ะ เฮ้ยหยุดเถียงดีกว่า น่าเบื่อ เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย จะถึงแล้วก็ใจเย็นๆก่อนสิ เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะถึงแล้วเนี่ย เห็นไหมนะนั่นน่ะ ไม่เห็น ไม่อยากดู เออ ไม่อยากดูก็ไม่ต้องดู ตัวบ ลง นี่นี่นี่กว่าจะมานานจังเลยนะ ฉันต้องมายืนรอ อ๋อขอโทษค่ะ พอดีว่า มาช้านิดหน่อยค่ะ แล้วพี่ชายของเธอแต่งตัวอะไรเนี่ย อ๋อผมแต่งตัว มินิชั่นครับ มินิชั่นมินิเชอร์อะไรนักหนาไปทำงาน เงินเดือนเท่าไหร่หรอคะ หนึ่งแสนบาท จะทำไม่ทำ ทำค่ะ ทำค่ะ เฮ้ย ไปกันเร็วพี่ เราจะต้องไปเก็บผักอะไรแบบนี้อีกด้วยนะ เอิมเค โอ้ ทำไมเยอะจังเลยเนี่ย อย่างแรกเราต้องเก็บแตงโมก็โอ้โอ้เออเออเออเก็บแตงโมก่อนดีกว่า โอเคแล้วเก็บแตงโมเสร็จแล้ว พี่เก็บแตงโมเสร็จยังเนี่ย เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปกัน อุ้ยอันนี้ส่วนแอปเปิลเหรอเนี่ย โอเคอะเอาไป อุ้ยจะมาเดินเบียดทำไมเนี่ยพี่ อะไรเนี่ย อันนี้ดอกทานตะวันเก็บมา เอ่มอันนี้อะไรเนี่ย มะม่วงเหรอ เก็บมาเก็บมา ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะ่ะ แล้วพี่รู้ไหมก็มะม่วงไง อันนี้เตาหลิวปะไม่รู้อ่ะ อันนี้น่าจะผักกาดหรือไม่ก็ผักชีเก็บ เอออันนี้น่าจะเป็นพริกหรือไม่เขือเทศด้วยนะ อันนี้น่าจะผักชีนะคะ แล้วพี่เก็บบ้างปะเนี่ย เก็บดิ อันนี้น่าจะเป็นผัก ผักผักผักบุ้งอ่า โอเค เราเก็บได้ประมาณนี้แล้ว โอเค เก็บเสร็จแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ ฉันว่าฉันไม่เอาผลไม้นี้หรอก ฉันให้เธอก็แล้วกัน แต่ฉันน่ะจะไม่คิดตังค์ฉันจะให้ฟรีเลยนะ ที่พวกเธอเก็บมาก็เยอะอยู่นะ โอเค เดี๋ยวฉันจะใส่ถุงกลับบ้านให้ พวกเธอก็แล้วกันนะ อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวฉันใส่ถุงแป๊บนะ ค่ะค่ะค่ะ ครับครับครับ ฉันแต่งตัวแบบนี้มันเท่จริงๆเลยวิอะไรอะแอบกินดีไหมอะ แอน พ่อหนุ่ม เอ่ออะไรครับเอ่อ อยากกินมันมะม่วงนะเออครับครับครับมะม่วงอะไรสีม่วงวะเนี่ย อ่ะฉันใส่ถุงเสร็จแล้วไปกลับบ้านกลับบ้านโอเคค่ะโอเคครับ เฮ้ยกว่าจะเสร็จ พรุ่งนี้น่าจะได้เงินเดือนหรอมั้ง ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะว่าจะได้เงินเดือนเปล่า ไปกันได้ผลไม้ฟรีโคตรดีใจเลย จริงจริงจริงวู้ อุ้ย ทำไมขี่ไวอะ ขี่ไวไปเถอะนะ วู้ ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์และเป็น เอ่อ เอฟ ซี เลยตลอดไปนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ไปกดติดตามไว้เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ซุปมั่ว บ๊ายบาย